นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คนเราเนี่ยเกิดมาเคยนึกสงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมคนเรานิสัยถึงได้แตกต่างกัน หากว่ามาจากต่างที่ต่างทางก็ว่าไปอย่าง แต่นี่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน ปรากฏว่าคุณนิสาเนี่ยกลับมีนิสัยที่ไม่เหมือนกับพ่อแม่และน้องสาวเลยก็เลยเป็นปัญหาของแกกับครอบครัวมาก จนอดคิดไม่ได้ว่าแกคงเป็นแกะดำในครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่าถูกกดดันจากคนทั้งบ้านทีเดียว คุณนิสาเล่าว่าหลังจากที่อยู่ต่างจังหวัดกับคุณย่าแกก็ย้ายกลับมาที่กรุงเทพแถวแถวคลองตัน มาอยู่กับพ่อแม่จนเรียนจบมหาลัย แต่ก็ยังหางานทำไม่ได้ทั้งที่สมัครงานไปหลายที่แล้ว ก็ยังไม่มีบริษัทไหนเรียกตัว ก็เลยช่วยทางบ้านไปพลางๆก่อน4 ปีที่กลับมาอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่ากับอยู่กับคุณย่าหรอก เพราะว่านิสัยแกเข้ากับคนที่บ้านไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ คุณนิสามักจะทนไม่ค่อยได้ที่มักจะเห็นพ่อแม่และน้องสาวนี่ชอบเอาเปรียบเพื่อนบ้าน แล้วก็นิสัยที่ใจร้อนปากร้ายและอิจฉาชาวบ้านนี่ไม่ใช่ว่าแกจะเอาความไม่ดีในบ้านมาเล่าให้คนอื่นฟังนะ แต่แกอยากจะระบายความอึดอัดที่นิสัยไม่เหมือนกันจะทำอะไรที่เป็นความดีความถูกต้องก็ถูกกลับด่าว่าจนน่าน้อยใจ อย่างเช่นพ่อเนี่ยพ่อว่าเสมอแล้วเวลาคุณนิสาแกช่วยเอาเศษอาหารใส่ถุงดำแล้วไปตั้งไว้หน้าบ้านหลังจากเก็บร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว แม่มึงโง่จริงๆ อุตส่าห์ส่งเสียให้เรียนเสียสูง เอ็งทำไมไม่เทลงท่อไปเลยว่าใส่ถุงมันเปลืองค่าถุงอะไม่รู้หรือไง ก็แยกออกมามันไม่เสียหายอะไรมากหรอกพ่อ เทลงท่อเดี๋ยวท่อก็ตันเหม็นก็เหม็น เวลาท่อตันแล้วเขามาลอกพ่อพ่อก็โดดบ่นด่าว่าเขาอีกว่ามาทำจนลูกค้าไม่เข้าร้านไปด่าคนลอกท่อเขา คนลอกท่อนะบางทีเขาเป็นนักโทษนะ เกิดเขาเลือดร้อนขึ้นมาเราจะเดือดร้อนแล้วอย่างไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากันนะก็ใครๆเขาก็ทำกันอย่างนี้ทางนั้นเนี่ยอีนี่พูดแล้วยังจะมาเถียงเนี่ยนิสัยเลวมากเถียงพ่อเถียงแม่ ยังไม่ทันไรแม่ก็กวาดขยะหน้าบ้านไปกองไว้ โดยไม่โกยใส่ถังขยะทั้งก็มีอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณนิสาไม่สนใจคำด่าของพ่อนะหันไปบอกแม่ให้โกยขยะใส่ถังเพราะว่าข้างบ้านเขาก็ขายของอยู่ แม่ก็หันมา ขี้เกียจเว้ย กองมันไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวรถขยะมันก็มาโกยไปเองแหละ เสียเงินให้มันแล้วยังจะต้องช่วยอะไรมานักหนาใครจะยังไงก็ช่างอย่ามาตอแยกับแม่หน่อยเลยนางคนดี พ่อกับแม่ก็ว่ากระแนะกระแหนแกอย่างเนี้ยทุกวัน บางวันแกก็จะช่วยเก็บร้านแม่ก็ให้เขาไปล้างถ้วยชามหลังบ้านเพราะว่าที่หน้าบ้านพ่อกับแม่จะได้ทำแบบเดิมๆโดยที่ไม่ต้องมีคุณนิสามาคอยพูด ตอนที่พี่รินดาเพื่อนบ้าน ที่เปิดเป็นร้านขายข้าวต้มแกเปลี่ยนตู้เย็นเปลี่ยนทีวีใหม่ แม่ก็ชอบพูดว่าให้เขาเสียหาย เปลี่ยนของใหม่ เปลี่ยนอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันขายข้าวต้มรวยหรือขายยาบ้าโต้รุ่งจนรวยกันก็ไม่รู้ นั่นน่ะสิเราสองคนขายของมาเป็น10 ปีแล้วก็ไม่เห็นจะรวยเหมือนอย่างกับมันเลย พ่อก็เสริมเห็นด้วยกับแม่ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ด้วยเหตุนี้พ่อกับแม่ก็เลยมักจะมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้านเขาไปเกือบหมดแล้ว เพราะว่าชอบไปอิจฉานินทาเขา ไปพูดให้เขาเสียหาย เกิดทะเลาะกันเวลาคนทะเลาะกันนี่มันไม่น่าดูไม่น่าฟังทั้งนั้นแหละ คุณนิสาก็กลุ้มใจที่พ่อกับแม่เป็นอย่างนี้ เมื่อแกบอกว่าไม่รู้อะไรก็อย่าไปว่าเขาพูดอย่างนี้ใครคนอื่นไม่รู้ก็นึกว่าเป็นจริงอย่างที่แม่พูดอ่ะนี่นางสา เอ็งจะเป็นลูกหรือเป็นแม่กูวะ ชอบทำตัวเป็นศัตรูของพ่อแม่อยู่ด้วยสู้น้องก็ไม่ได้ ถึงมันจะไม่เรียนต่อไม่ช่วยที่บ้านมันก็ไม่เคยมาพูดไม่เข้าหูมันกับแกเลย ความหวังดีของคุณนิสาพ่อแม่กลับเห็นเป็นศัตรูไปสินี่ หลายครั้งพ่อกับแม่ก็มักจะบ่นว่าเมื่อไหร่คุณนิสาจะหางานทำได้สักที เรียนจบมาแต่ไม่มีงานทำเสียงบ่นลอยๆนั้นเป็นการทำร้ายจิตใจและกดดันแกมากจริงๆแม้จะไม่มีงานแต่ว่าแกก็ช่วยงานที่บ้านทุกวัน เงินทองก็ไม่เคยร้องขอนอกจากพ่อแม่จะให้เอง คุณนิสา คิดถึงคุณย่า แล้วก็อยากกลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับคุณย่ามากเพราะว่าย่าไม่เคยว่าแบบนี้ แล้วก็นิสัยแกเป็นยังไงก็เพราะคุณย่าเนี่ยสอนแต่ทำไมพ่อถึงไม่เข้าใจเลย คุณนิสาเบื่อน้องสาวที่ชอบทวงบุญคุณ เมื่อเวลาที่คุณนิสาพูดเตือนให้ช่วยทางบ้านบ้างเอาแต่คบเพื่อน เที่ยวกลางคืนและที่สำคัญคือชอบขโมยเงินพ่อแม่ไปเที่ยว เมื่อเงินหายพ่อแม่ก็สงสัยคุณนิสาก่อนใครเลย พี่สาไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ พ่อแม่ยังไม่ว่าฉันเลย ที่ฉันไม่เรียนต่อก็เพราะฉันเสียสละให้พี่เรียนน่ะ ถ้าเรียนพร้อมกันพ่อแม่ก็ไม่มีปัญญาส่งหรอก พี่ไปคิดเอาเองว่าฉันมีบุญคุณกับพี่แค่ไหน ฉันว่าพี่รีบรีบหางานทำให้ได้ซะเถอะ เรียนจะสูงยังหางานไม่ได้อีกชอบไปเถียงกับพ่อกับแม่จนเขาเบื่อพี่จะแย่แล้ว แล้วรู้ตัวบ้างหรือเปล่าอยากจะเป็นคนดีมากก็เหรอ คุณนิสาก็บอกว่าแกไม่อยากเรียนอยู่แล้วนี่จะมาหาว่าฉันได้ยังไง แกอย่ามาอ้างข้างๆคูๆไปหน่อยเลย ฉันเป็นพี่แกจะว่าแกไม่ได้หรือยังไงถ้าแกอยู่กับคุณย่านะมีหวังถูกด่าเปิงแน่ เป็นอีกครั้งที่คนในบ้านพูดถึงการที่คุณนิสายังหางานทำไม่ได้ มันน่าเจ็บปวดใจมากแล้วก็ที่แกบอกพ่อบอกแม่และน้องนะมันผิดตรงไหน ก็การเอาเปรียบมักง่ายอิจฉาคนอื่นพูดให้เขาเสียหายจนทะเลาะกับเขาไปทั่วเนี่ย มันเป็นการสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นเลยสักหน่อยแล้วมันดีตรงไหนเล่า4 ปีกว่าที่กลับมาอยู่กรุงเทพในอึดอัดกับอากาศแล้วก็รถติดแล้วยังจะต้องมาเจ็บปวดหงุดหงิดกับผู้บังเกิดเกล้าอีก จะให้ปล่อยไปตามใจเขาโดยไม่พูดอะไรเลยอ่ะก็ไม่ใช่นิสัยของคุณนิสา เพื่อนบ้านบางคนก็แยกออกว่าคุณนิสานี่นิสัยไม่เหมือนพ่อแม่ พอเขาเจอแกก็พูดคุยและทักทายกัน พ่อแม่เห็นเข้าก็ว่าไปเป็นมิตรกับศัตรูของแกอีกอูจะบ้าตาย โอ้ยแม่ หนูไม่ได้เป็นแกะดำอย่างที่แม่ว่านะ แม่แยกแยะหน่อยไม่ได้เหรอพี่ลินดานะเขาเป็นผู้ใหญ่ พี่เขาเข้ามาพูดทักทายกับเด็กก่อนจะไม่ให้ฉันพูดกับเขาได้ยังไงอ่ะ เขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่ แม่ทะเลาะกับเขาแต่หนูไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาด้วยนี่ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะอะไรแม่คิดดูเอาเองก็แล้วกัน ฮะไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของฉันนะมีลูกกับเขาก็ไม่ได้อย่างใจเลย ส่งมันเรียนจบพอจบดันมาสั่งสอนเราอีกนะพ่อ พ่อก็เป็นปี่เป็นขลุ่ยทันทีเลยก็นั่นนะสิ ไม่รู้มันเอานิสัยนี่มาจากใครก็ไม่รู้เถียงพ่อเถียงแม่ตลอดไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลย แกรีบๆหางานทำแล้วจะได้ช่วยครอบครัวหาเงินอีกแรงหนึ่ง ตอนนั้นคุณนิสาโมโหสุดๆจริงๆพยายามจะไม่เถียงแต่ก็อดไม่ได้ ก็นิสัยอย่างเงี้ยหนูได้มาจากคุณย่าไงล่ะ ย่าแกสอนให้รู้คิดรู้ทำมาอย่างเนี้ย พ่ออย่าเอาเรื่องบุญกรรมมาอ้างหน่อยเลย หนูพูดให้พ่อกับแม่เข้าใจก็มาหาว่าหนูเถียงมันคนละเรื่องกันนะถ้าหากหนูจะต้องบาปกรรมแล้วพ่อแม่เลิกอิจฉาพูดจาส่อเสียดคนอื่นให้เสียหายได้เนี่ยหนูก็จะยอมตกนรกเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มเหมือนกัน หมายอีนี่เถียงคำไม่ตกฟากไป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 ล้างชามในครัวเลย แม่ไล่เข้าครัวไป เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนเข้ามาในร้านพอดี คุณนิสาก็ล้างถ้วยชามพร้อมกับน้ำตา ชีวิตแกไม่รู้จะอยู่กับครอบครัวตัวเองไปได้อีกนานขนาดไหน แกไม่ค่อยอยากจะอยู่ที่นี่ซะแล้วมันรู้สึกสวนทางกับคนอื่นที่มักจะมีความสุขที่ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตา แกคิดว่าแกต้องพยายามหางานทำให้ได้เร็วที่สุดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็อยู่ๆก็คิดถึงคุณย่าขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย อยากจะกลับไปอยู่กับคุณย่าเพราะว่าหลังจากรับปริญญาหลายเดือนแล้วก็ไม่เคยเจอคุณย่าอีกเลย ในที่สุดโชคดีหรือว่าจะเป็นบุญของคุณนิสาก็ไม่รู้เมื่อคุณย่าโทรศัพท์มาถามไถ่สารทุกข์ ย่าบอกว่าคิดถึงมากแล้วก็ถามเรื่องการหางาน วันนั้นคุณนิสาก็ระบายเรื่องทุกอย่างให้คุณย่าฟังจนลืมนึกถึงค่าโทรศัพท์ที่ต้นทางจะต้องจ่ายเลย ก็เล่าไปร้องไห้ไปคุณย่าก็พูดเสียงเครือ คำพูดของคุณย่าเนี่ยคุณนิสาจำได้เสมอ หากลำบากใจก็กลับมาอยู่กับย่านะลูกเอ้ย ย่าเข้าใจหนูทุกอย่างก็เพราะอย่างนี้ไงเราย่าถึงไม่อยากอยู่ที่กรุงเทพ พ่อแกนะมันเหมือนปลาใหญ่ใส่เกลือยาก เป็นไม้แก่ที่ดัดไม่ได้แล้วลูกเอ้ย ถ้าหากว่าเขาไม่เข้าใจในความหวังดีของหนูก็ปล่อยเขาไปเถอะลูกเอ้ย ย่ายังปล่อยวางได้เลย เอาอย่างนี้ย่าจะช่วยถามเพื่อนๆเรื่องงานให้หนูอีกทาง ถ้ามีนี่หนูก็กลับมาทำงานที่นี่เลยนะกลับมาอยู่กับย่านะลูกนะ ย่าจะคุยกับพ่อไหมจ๊ะไม่ต้องฮะเดี๋ยวจะเสียเวลาทำมาหากินของเขา เอาเท่านี้ก่อนนะลูกอย่าลืมนะว่าเป็นคนดีต้องมีความอดทนกว่าคนเลวนะลูกเอ้ย คุณนิสาก็รู้สึกชื่นใจมากอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ ชีวิตแกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณย่าวางสายไปแล้ว คุณนิสายังช่วยพ่อแม่เหมือนเดิมแต่ไม่ค่อยพูดแล้วก็อดใจได้ในสิ่งที่ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยิน พ่อกับแม่นะทำทุกอย่างเหมือนเดิมอย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ น้ำและเศษกระดูกเศษอาหารก็ยังคงลงท่อน้ำเหมือนเดิม แม่ก็ไม่ต่างกันนะยังพูดว่าแล้วก็อิจฉาเพื่อนบ้าน ให้ใจตัวเองต้องร้อนใจ น้องสาวก็ยังคงเที่ยวแล้วก็ไม่ช่วยที่บ้านเหมือนเดิมทุกคนในบ้านรู้ดีที่คุณนิสาไม่พูดอะไรเลย2 อาทิตย์ผ่านไปคุณย่าก็โทรศัพท์ มาบอกคุณนิสาว่าหางานให้ทำได้แล้วให้รีบจัดการเรื่องที่กรุงเทพให้เรียบร้อย แกก็ดีใจแล้วก็เป็นบุญของแกมากที่จะได้กลับไปอยู่กับคุณย่าอีกครั้งหนึ่ง แกก็บอกพ่อแม่และน้องสาวทั้งสองก็ไม่ว่าอะไรแต่ก็ไม่วายพูดเสียดสีแต่ว่า คุณนิสาไม่สนใจ คุณย่าบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะ ก่อนจะไปอยู่ต่างจังหวัด คุณนิสาก็ลาพ่อแม่แล้วก็บอกจะส่งเงินมาให้ แกไปทำงานที่ต่างจังหวัดแบ่งเงินเดือนให้คุณย่าแต่คุณย่าไม่ยอมเอา บอกให้ส่งเงินให้พ่อแม่เพื่อตอบแทนบุญคุณ คุณนิสาก็แบ่งเงินครึ่งหนึ่งให้พ่อแม่เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายมากเหมือนกรุงเทพ สวนผักสวนครัวมีอยู่หลังบ้านหากินแล้วก็เก็บขายได้สบาย แกก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณย่าได้นอนตักคุณย่าดูทีวีเหมือนเดิม ได้ใส่บาตรตอนเช้ากับคุณย่าหลังจากที่ไปอยู่กรุงเทพไม่เคยใส่บาตรเลยแม้แต่วันเดียว4 ปีแล้วที่แกอยู่ชัยนาท การงานแกก็ไปได้ดีพอสมควรรู้สึกว่าตัวแกเองหงุดหงิดแล้วก็ขี้น้อยใจลดลงไปมาก ตอนเย็นวันหนึ่งหลังจากถึงบ้านคุณย่าก็เล่าให้ฟังพ่อหนูเนี่ยโทรมาบอกย่าด้วยน้ำเสียงสั่นๆเหมือนกับจะร้องไห้ ว่าน้องนิดน่ะขโมยเงินไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้แฟนเขามีหนำซ้ำยังขี่รถไปคว่ำจนต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลเสียเงินเสียทองไปมากแถมยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีก บ้านที่อยู่เนี่ยเจ้าของตึกเขาไม่ต่อสัญญา เฉพาะบ้านพ่อหนูหลังเดียวเท่านั้นเหมือนกับจงใจจะแกล้งไม่ให้อยู่ต่อ พ่อหนูบอกว่าจะยืมเงินย่าไปหาที่อยู่ใหม่ แต่ย่าบอกว่าคิดดูก่อนเพราะเขาก็ไม่เคยส่งเงินให้ย่าเลย แถมยังเอาหนูมาฝากให้เลี้ยงอีกแต่หนูอย่าน้อยใจนะลูกเอ้ยย่าเต็มใจ แล้วก็ดีใจที่ได้เลี้ยงหนูนะลูกนะ ที่พ่อหนูว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนั่นน่ะเป็นเวรกรรม ของเขา ที่เขาปากเสียทำกับเพื่อนบ้านมากกว่า เจ้าของตึกก็เลยไม่ยอมต่อสัญญาให้พ่อหนูเพียงบ้านเดียว หากสองคนผัวเมียพ่อกับแม่หนูนี่ไม่เลิกนิสัยแย่ๆลงจะไปอยู่ที่ไหนก็จะทะเลาะแล้วก็ถูกคนเขารังเกียจอยู่ร่ำไปและ คุณย่าพูดเหมือนกับไม่ตื่นเต้นอะไรกับเรื่องที่กรุงเทพ แต่ว่าคุณนิสากลับตื่นเต้น แล้วก็ตกใจที่น้องนิดรถคว่ำ แต่เป็นเวรกรรมเหมือนกับที่คุณย่าบอกกันแหละมีอย่างที่ไหนขโมยเงินพ่อแม่ไปซื้อรถให้ผู้ชาย แต่นิสาก็อดเป็นห่วงพ่อแม่ไม่ได้เพราะว่าเขาจะไปอยู่ไหน แกก็อยากจะถามคุณย่าว่าจะช่วยพ่อได้ไหมแต่ก็ไม่กล้าถาม ในที่สุดย่าก็ให้คุณนิสาไปโอนเงินให้พ่อ 300,000 บาท มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตที่คุณย่าเก็บไว้กินตอนแก่ คุณนิสาทั้งดีใจแล้วก็สงสารที่คุณย่าสละเงินก้อนสุดท้ายช่วยพ่อ แกก็หอมแก้มคุณย่าแล้วก็บอกว่าเงินที่ส่งให้พ่อแม่ทุกเดือนนั้น จะไม่ส่งให้พ่อแล้วจะเอามาผ่อนให้คุณย่าเอง เดือนที่แล้วพ่อก็โทรศัพท์มาบอกคุณย่าว่าหาที่อยู่ใหม่ได้แล้ว อยู่แถวสายไหม นะ คุณนิสาก็บอกตามตรงว่าไม่รู้จักหรอกว่าอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ พ่อก็ฝากขอบใจ นิสามาด้วยที่ช่วยผ่อนเงินให้คุณย่า แกก็รู้สึกดีใจที่พ่อขอบใจแกเป็นครั้งแรกในชีวิต คุณย่าก็พูดยิ้มยิ้มบอกว่าเพราะว่าคุณนิสาทำดี พ่อถึงได้ฝากขอบใจมาด้วยไม่รู้คุณย่าพูดเล่นหรือพูดจริง ว่าเป็นบุญของนิสาเหลือเกินที่คนอย่างพ่อเอ่ยปากขอบใจคนเป็นกับเขาด้วย ทำไปเถอะความดีงามเมื่อถึงเวลามันจะสามารถเปลี่ยนนิสัยพ่อได้บ้างแล้ว แม้จะนิดหน่อยก็ยังดีกว่าเปลี่ยนอะไรไม่ได้เอาเสียเลยครับ จะเล่าเรื่องเชี่ยนหมากของยายให้ฟังครับวันนี้ คือตอนที่ยายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนายสมเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่เกเรที่สุดในบรรดาพี่น้อง5 คน พี่น้อง5 คนก็เป็นผู้หญิง3เป็นผู้ชาย2นายสมเนี่ยเป็นคนที่3เป็นลูกคนกลาง ถ้าเป็นภาษาจิตแพทย์เขาเรียก Wednesday Child หรือว่าเด็กวันพุธคือ ลูกคนที่อยู่ คนกลาง ถือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีปัญหาทางจิตใจ เพราะว่าอยู่ตรงกลางระหว่างพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมด เด็กวันพุธเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม ไม่ว่าพ่อแม่มีของใช้อะไรใหม่ๆให้พี่น้องคนอื่นตัวเองซึ่งอยู่ขนาดกลางๆก็จะได้รับการผ่องถ่ายของเก่าให้ เพราะว่าเห็นว่าของยังใช้ได้ นายสมก็เป็นอย่างนั้นน่ะพวกเสื้อยืดกางเกงก็มักจะได้รับช่วงจากพี่สาวและพี่ชายที่ตัวเองโตไล่เลี่ย คนอื่นก็ได้ของใหม่ทั้งพี่ทั้งน้องตัวเองต้องรับช่วง ไม่ค่อยจะได้ของใหม่ แม้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีความเก็บกดแต่การแสดงออกก็มีปรากฏได้เห็นเช่นเป็นคนดื้อ ชอบต่อต้าน โดยเฉพาะกับยายนี่นายสมแกรังควานยายราวกับเป็นที่ระบายอารมณ์ ยายก็ไม่ย่อยเหมือนกันแกก็ชอบแช่งด่านายสมเหมือนกับไม่รักเลยสักนิดหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับเกลียดที่สุดในโลกด้วยทั้งที่จริงแกอาจจะรักนายสมบ้างเหมือนกับหลานคนอื่นๆที่แกไม่ด่าว่าหรือว่าตอบโต้ก็เพราะว่า หลานเหล่านั้นเรียบร้อยช่างประจบไม่เหมือนนายสม อย่างขนมที่ยายซื้อมาแจกหลานคนอื่นๆได้รับแจกก่อน ที่เหลือแบบไม่สวยนี่นายสมถึงจะได้นายสมก็แค้นนักหนา มีโอกาสแกล้งยายได้เป็นต้องแกล้งให้คนแก่ตกใจ นายสมเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกูยังรุ่น หรือว่าที่จริงกูก็แกล้งยายตั้งแต่เป็นเด็กแล้วอ่ะก็แกลำเอียงนี่นะ หรือแกจะเกลียดกูก็ไม่รู้ นายสมเรียนจบทำงานแล้วมีเมียมีลูก ตอนนั้นยายตายไป2 ปีอายุตั้ง85นะถึงตาย สมบัติของยายที่เป็นของใช้โบราณดีๆก็มีเยอะเหมือนกัน ผ้าไหมเนื้อดีแม้ว่าจะเก่าแต่ก็ยังอยู่ในสภาพดี หีบมหาสมบัตินะเป็นหีบทองเหลืองสวยด้วยฝีมือช่างโบราณ เครื่องเงินเครื่องทองของประดับนะ แม่ก็แจกจ่ายให้กับหลานหมดทุกคนไม่เว้นแม้แต่นายสม คนอื่นได้ของดีๆทั้งนั้นน่ะนายสมได้เชี่ยนหมาก เชี่ยนหมากเงินไม่เต็มชุดนะขาดกระปุกใส่ปูนแล้วก็ที่ใส่ใบพลู นอกนั้นก็ยังอยู่เช่นผอบใส่สีเสียดยาเส้นกระบอกแล้วก็ตะบันหมาก มีดผ่าหมาก แล้วก็อื่นๆอีกนะในชุดนั่นแหละ แกก็บอกดีเหมือนกันใครจะว่าไม่มีราคาก็ไม่เป็นไรกูว่ามันก็สวยดีเหมือนกันขัดซะหน่อยเอาใส่ตู้โชว์ไว้เป็นพวกของดูหายาก ความรู้สึกร้ายๆระหว่างหลานกับยายก็หมดไปตามกาลเวลา นายสมก็ไม่ได้นึกคิดอะไรกับยายอีกเพราะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เชี่ยนหมากที่ได้เหลือเดนจากคนอื่นมาแกก็มองในแง่ศิลปะเพราะว่าแกเรียนมาทางช่างศิลป์ ถือเสียว่ามันเป็นตัวแทนที่ทำให้แกพอจะนึกถึงคู่อาฆาตเมื่อครั้งที่ยายยังอยู่ พอแกนึกได้ว่าเชี่ยนหมากนี้เป็นของยายความทรงจำครั้งเก่าก่อนก็ทำให้แกนึกขำ แล้วก็นึกอายตัวเองด้วยที่ไม่น่าจะไปทำกับยายอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงยังไงยายก็เป็นแม่ของแม่ไม่มียายก็ไม่มีแม่เมื่อไม่มีแม่ก็ไม่มีพวกแก ตั้งแต่ได้รับมรดกชิ้นที่น้อยค่าราคาด้อยที่สุดเมื่อเทียบกับ ของที่ พี่น้องคนอื่นๆเขาได้ไป ความตั้งใจที่จะเอามาขัดล้างแล้วก็วางในตู้โชว์ เกิดขึ้นวูบวาบแล้วก็ลืม เพราะว่าธุระอื่นวันหนึ่งเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านถามถึงเชี่ยนหมากที่แกเคยคุยไว้ แกก็ไปเที่ยวรื้อค้นที่โรงรถเชี่ยนหมากยังอยู่ในถุงพลาสติก กองรวมกับพวกอะไหล่เก่าบนชั้นข้างฝาฝุ่นเกาะเต็มเลย ปัดฝุ่นแล้วนายสมก็เอามาให้เพื่อนดู เพื่อนนายสมก็ปัดปัดถูถูเคาะฟังเสียง ของดีเชียวนะมึง ขัดล้างซะหน่อยก็เรี่ยมหายากมากนะเงินโบราณอย่างเนี้ยเก็บให้ดีเชียวนะมึง พอเพื่อนเมากลับไปแล้วนายสมกับลูกสาวก็ตั้งท่าขัด ด้วยการใช้น้ำยาล้างจานกับฝอยขัดหม้อร่องไหนลายไหนที่มันบุ๋มลึก ก็ใช้แปรงขัดจุ่มน้ำยาซอกซอนขัด ผลของการขัดเป็นชั่วโมงเครื่องเงินโบราณของยายก็ขาววับ งามจับตาสวยอย่างมีสง่าราศี นะแกก็บอกลูกสาวว่า แม่เสียดายนะลูกขาดไปอีก 2-3 อย่างไม่เป็นไรหรอกพ่อแค่นี้ก็หรูแล้ว ขอหนูได้เปล่าเออนะ ยังไงมันก็ต้องเป็นของแกนั่นแหละ นี่เป็นของยายทวดนะลูก ลูกสาวของนายสมเพิ่งจะเรียนป.2 ไม่ทันเห็นยายทวดอะแกก็ไม่ได้สนใจ น่าประหลาดเหมือนกันหลังจากที่นายสมเอาเชียนหมากไปเก็บไว้ในตู้โชว์ ร้อยวันพันปี นายสมไม่เคยซื้อหวยไม่ว่าของรัฐบาลหรือหวยราช ใต้ดินบนดิน ทีนี้แกกลับซื้อทั้งบนดินใต้ดินเลยแล้วก็ดันถูกรางวัลได้เงินมาตั้งหลายบาท แม่นายสมรู้ก็บอกว่าทำบุญทำทานนะลูก ก็จริงใจนายสมก็นึกระวัดไปถึงยาย พอแกแตะต้องเครื่องเงินขูดเชี่ยนหมากก็มีโชคเมื่อก่อนนั้นมันอยู่ในโรงรถไม่มีค่างวดไม่มีสง่าราศีอะไร พอเอาออกมาขัดสีก็ดูดีเกินจะตีราคายายคงจะเอ็นดูแกแน่ พี่สมก็เชื่อแม่ ทำบุญถวายสังฆทานให้ยายเป็นพิเศษเลย แล้วก็เผื่อแผ่อานิสงส์เป็นวงกว้างไปเลยเผื่ออุทิศแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่สุดแกก็นึกว่าน่าจะไปจ้างช่างเงินรุ่นเก่าๆตามร้านเครื่องเงิน ให้ทำภาชนะที่เหลือให้มันครบชุดน่าจะดูดีกว่า แล้วแกก็ได้แต่คิดซึ่งมันทำให้คืนนั้นแกฝันถึงยายเป็นเรื่องเป็นราว การขับเคี่ยวทะเลาะเบาะแว้งกับยายด้วยเรื่องเก่าๆแล้วก็บรรยากาศเก่าๆสมัยที่แกเป็นวัยรุ่นกระจ่างสว่างโร่ในความฝันทีเดียว เสียงด่าทอของยายยังดังก้องชัดเจนหูเหมือนเมื่อครั้งเก่าก่อน แต่เรื่องในความฝันก็จบลงด้วยการตัดฉากเหมือนในหนัง ยายกับนายสมก็กอดกันอย่างสุดแสนรักแล้วก็พูดกันถึงเชี่ยนหมากอย่างจริงจังราวกับว่ามันเป็นความจริง หลังจากที่ยายขอบใจที่นายสมทำบุญให้ ไม่ต้องไปทำมาเพิ่มก็ได้หรอกลูก มันเหลือแค่ไหนก็แค่นั้นของมันไม่ได้ใช้อะไรแล้ว หรือเอ็งจะกินหมาก ยายหัวเราะเห็นเหงือกเชียวมีชีวิตชีวาเหลือเกิน ในฝันนั้นนายสมไม่ได้คิดว่ายายน่ะตายไปแล้วและตัวนายสมเองอยู่ในความฝัน นี่เป็นความฝันครั้งเดียวแล้วก็เป็นความสุขที่สุดเพียงครั้งเดียวของนายสมที่ได้สัมผัสกับยายในลักษณะที่เป็นมิตร กับหลานก็คือลูกสาวของนายสม คนที่เรียนชั้นป.2 แล้วก็เป็นผู้ช่วยนายสมขัดเชี่ยนหมาก เช้าวันหนึ่งลูกสาวนายสมตื่นแต่มืดทั้งที่เป็นวันหยุดเรียน พอนายสมตื่นแกก็แจ้นมาบอกหน้าตื่นว่าแกยกเลิกแกไม่อยากได้เชี่ยนหมากอันนั้นแล้ว ก็ถามว่าเพราะอะไร คุณยายทวดนะกล้ามวยผมใช่ไหมคะ นายสมก็พยักหน้า ผมงอกงอกคิ้วงอกหน้าย่นไม่มีฟันสักซี่เองอ้าวแล้วไงลูก เมื่อคืนตอนที่หนูลุกมาเข้าห้องน้ำหนูตกใจแทบตายเพราะว่าตอนที่ออกจากห้องน้ำมาหนูเห็นยายแก่ตัวเบ้อเร่อน่ะนั่งตำอะไรก๊กก๊กอยู่กับพื้น หลังค่อมหันหน้ามามองหนูอ้าปากแล้วก็ขวักมือ หนูยืนตัวแข็งทื่อเลยอยู่ตั้งนานกว่าจะตั้งสติได้วิ่งจูดเข้าห้องผีอะพ่อหนูว่าต้องเป็นผียายทวดแน่ๆเลยคุณยายจะต้องนั่งตำหมากอยู่กับพื้นตรงนั้นนะตรงหน้าตู้โชว์นะพ่อ นายสมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน คุณยายอนุญาตให้หนูแล้วละลูกเคี่ยนหมากอ่ะอุ้ยหนูไม่เอาแล้วล่ะ ยายทวดน่ะน่ากลัวมากเลยอ้าปากกว้างไม่มีฟันทักซี่คุณยายทวดเป็นผีเครื่องตำหมากนั่นก็เป็นของผีไม่เอาหรอกหนูกลัวค่ะ ลูกสาวนายสมเขย่าไหล่ลูบแขนที่ตุ่มขนขึ้นชันเนี่ย นายสมก็พึมพำพึมพำที่จริงยายแกก็ขี้เล่นเหมือนกันนะ แกพึมพำแล้วก็คิดย้อนไปว่าตอนที่ยายมีชีวิตอยู่แกไม่น่าจะไปยั่วยาวแกเลยทำให้คนแก่โกรธ บาปชิบหายเลยกูว่า เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ